สวัสดีค่ะ เรากลับมาพบกันนะคะ กับอาจารย์มัทุรีค่ะ ครั้งที่แล้วนะคะ เราคุยกันไว้ในเรื่องของการลบจำนวนสามจำนวนนะคะ เด็กๆได้หาคำตอบกันไว้แล้วหรือยังคะ ได้ฝากงานไว้สามข้อใช่ไหม จำได้หรือเปล่า อ้าว <laughs> ฝากงานไว้สามข้อนะคะ นี่สามข้อนี้เลย ได้หาคำตอบกันหรือยังนะคะ หลายคนบอกว่าหาแล้วได้คำตอบแล้วนะคะ หลายคนยังไม่ได้หาคำตอบเลย ให้เวลาค่ะ นะคะ ฝึกหาคำตอบกันนะคะ กติกาอย่าลืมนะคะ การลบสามจำนวนเราจะเริ่มหาคำตอบสองจำนวนแรกก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาหาผลลบกับตัวสุดท้ายนั่นเองนะคะะหลังจากที่เราได้คำตอบแล้วนะคะ เรามาดูเฉลยกันค่ะ ทาดา เรียบร้อยนะคะ ได้คำตอบเท่ากันไหมคะอ่าเก่งมากเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ หลังจากที่เราบวกแล้วลบแล้วนะคะ เราจะมาคุยกันในเรื่องของการบวกลบระคนอ่าบวกลบนะคะ ระคนนะคะ ไม่ได้หมายความว่าทีละคนนะคะ ระคนอันนี้แปลว่า รวมกันรวมกันนะคะ รวมกัน นั่นหมายความว่าในโจทย์หนึ่งข้อจะมีทั้งการบวกแล้วก็การลบนะคะ อ่ะ ถ้าพูดแบบนี้แล้ว แสดงว่ามีทั้งสองวิธีเลยก็คือได้ทั้งเพิ่มขึ้นแล้วก็ได้ทั้งลดลงนะคะ กติกาของการบวกลบละคนนะคะ ก็คือถ้ามีวงเล็บ อ่า กรณีที่มีวงเล็บ กรณีที่กรณีที่มีวงเล็บทำอย่างไร ถ้ามีวงเล็บให้หา ผลบวก หรือผลลบ ในวงเล็บก่อนนะคะ ในวงเล็บก่อน ก่อนเพื่อนเลย แต่ถ้าไม่มีวงเล็บ ไม่มี วงเล็บ ทำยังไงดี ไม่มีวงเล็บเราก็จะหา ผลบวก ผลลบ อ้าว double ลอลิงไปซะเลย หาผลบวกผลลบนะคะ จาก จากไหนคะ ตอนที่เราทำการบวกลบที่ สองขั้นตอนในโจทย์เดียวกัน ใช่ค่ะ เราก็จะหาผลบวกหรือผลลบจากทางซ้ายมือมาเรื่อยๆนะคะ จากทางซ้าย อ่ะ ซ้ายมือ มาขวามือนะคะ จากทางซ้ายมาทางขวานั่นเองนะ อ่ะ มาดูกันว่าทำอย่างไรนะคะ ทำอย่างไร อ่า หาผลบวกผลลบระคนทำอย่างไรนะคะ ก็นำความรู้เรื่องการบวกและการลบเข้ามาใช้นะคะ อ่า สมมติครูมีโจทย์ที่ว่า ห้าพัน ลบ สองร้อยเก้า สิบ บวกหนึ่งร้อยหกสิบแปด อ่ะ กรณีนี้มีวงเล็บไหม ใช่ ไม่มีวงเล็บ ไม่มีวงเล็บนะคะ ไม่มีวงเล็บทำไงดี ถ้าไม่มีวงเล็บเราก็จะ เริ่มจาก ซ้ายไป ขวา อ่ะ นะคะ นั่นหมายความว่าเราจะจับคู่ ห้าพัน กับ สองร้อยเก้าสิบ ก่อน ทำอะไรคะ ลบกันนะคะ ก็เขียนในแนวตั้ง จะได้คำตอบที่ แน่นอนกว่า ห้าพัน ลบ สองร้อยเก้าสิบ อ่ะ นะคะ หาผลลบจำได้ไหม เพิ่งผ่านไปเอง ศูนย์ลบศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ลบเก้าได้ไหม ไม่ได้ กระจายจากเพื่อน เพื่อนก็ไม่มี เพราะฉะนั้นไปขอยืมเพื่อนที่อยู่ในหลักพัน ห้า ให้เขาไปกระจายไปเหลือ สี่ ศูนย์เป็น สิบ สิบให้ไปเหลือ เก้า ศูนย์เป็น สิบ สิบลบเก้า หนึ่ง เก้าลบสอง เจ็ด สี่ ไม่มีตัวลบ เสร็จยังคะ ตอบเลยไหม ยังไม่ตอบ เหลืออีก หนึ่งร้อยหกสิบแปด มาค่ะ บวกอีก หนึ่งร้อยหกสิบแปด เอาละ อย่าลืมนะ เขียนหลักให้ตรงกันนะคะ ศูนย์บวกแปด แปด หนึ่งบวกหก เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่ง แปด สี่ ไม่มีตัวบวก ก็คือ สี่ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ของเรา นะคะ กรณีที่เราหาผลการบวกลบระคนแบบไม่มีวงเล็บนะคะ ก็ทำแบบนี้ เห็นไหมอ่ะ แต่ถ้าเป็นโจทย์เดิม โจทย์เดิม นะคะอ่ะ โจทย์เดิม ขยับไปนะ ห้าพัน ลบ ครูใส่วงเล็บ สองร้อยเก้าสิบ บวก หนึ่งร้อยหกสิบแปด เอาละ ครูใส่วงเล็บเข้าไป ข้อนี้มีวงเล็บ มีวงเล็บทำไงคะ ทำในวงเล็บก่อน เดี๋ยวเรามาดูกันนะ พอใส่วงเล็บแล้วกับไม่ใส่วงเล็บคำตอบจะเหมือนกันไหมนะคะ ทำในวงเล็บก่อน เพราะฉะนั้นก็นำ สองร้อยเก้าสิบ กับ หนึ่งร้อยหกสิบแปด มาบวกกัน อืม เอาละ การบวกค่ะ ศูนย์บวกแปด แปด เก้าบวกหก สิบห้า ใส่ห้าทด หนึ่ง สองบวกหนึ่ง ทดหนึ่ง กลายเป็น สี่ พักไว้ค่ะ เพราะ ห้าร้อย เอ่อ สี่ร้อยห้าสิบแปด เขาคือคำตอบ ของวงเล็บ ถูกไหม แต่ สี่ร้อยห้าสิบแปด เป็นตัวลบของ ห้าพัน ดังนั้นเราต้องไปขยับให้ ห้าพัน มาก่อน แล้วค่อยนำ สี่ร้อยห้าสิบแปด ไปเป็นตัวลบ อ่ะ ศูนย์ลบแปด ไม่ได้ ศูนย์ลบ ไม่ได้ ไม่มีให้เขา ไม่มีให้เขา เพราะฉะนั้น ห้าพัน กระจายให้เพื่อนไปค่ะ เหลือ สี่ จากได้เป็นละ ได้มาเป็น สิบ แล้วใช่ไหม ให้เพื่อนเหลือ เก้า เป็น สิบ ให้เพื่อนเหลือ เก้า เป็น สิบ ต้องให้ใครอีกไหม ไม่ต้องให้แล้ว เพราะฉะนั้น สิบลบแปด สอง เก้าลบห้า สี่ เก้าลบสี่ ห้า สี่ ไม่มีตัวลบ เอาละค่ะ นะคะ ได้ สี่พันห้าร้อยสี่สิบสอง ใช่ไหมคะ เปรียบเทียบกับเดิมค่ะ สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด อ่า จะเห็นว่าการใส่วงเล็บกับการไม่ใส่วงเล็บ คำตอบแตกต่างกัน เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมว่าถ้าไม่มีวงเล็บ เราจะเริ่มหาคำตอบจากซ้ายไปขวา แต่ถ้าเมื่อไหร่มีวงเล็บ เราจะหาคำตอบจากวงเล็บก่อนนะคะ แล้วก็มาดำเนินการตามรูปแบบที่โจทย์กำหนดให้มา โอเคไหมคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ ฝากงานเอาไว้ สาม ข้อนะคะ เป็นการบวกลบระคนนะคะ แบบทั้งมีวงเล็บและไม่มีวงเล็บนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันในคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมเป็นเด็กที่น่ารักของคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็ช่วยเหลืองานบ้านคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ วันนี้เอาไว้เท่านี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ